เสียงนก เสียงนกไปทางนู้นทางบ้านคุณยายนู่นน่ะ วันนี้มีลมเนาะ เดี๋ยวนางเบลล่าก็ออกไปล่าเหยื่อนะ นางได้ยินเสียงนกร้องเนี่ย โอ้ย ดูหาง <laughs> ตึกน่ะ
Det er jo på grunn av det er lys bak.
Ser du noe? โอ้ยได้นกมา ได้นกมา อย่ากินนะ มันกินไม่ได้ อย่า อุ้ยสงสาร สงสาร มาไม่ขอ ไม่ขอ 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 โอ้ย เบลล่า ไม่ได้ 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 กินไม่ได้ กินไม่ได้นะคะ เดี๋ยวให้กินขนม เดี๋ยวให้กินขนม นะคะ โอ้ยเข้าบ้านก่อนไป เข้าบ้าน ไม่เอา <laughs> ไม่เอา นางหวง นางหวง โอ้ยเก่งมากลูก เก่งมาก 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 เดี๋ยวแม่ให้กินขนมนะคะ ให้กินขนม <laughs> โอ้ยหนาว เดี๋ยวให้เบลล่ากินไก่นะคะ คอยดูนางจะกินไหม กินไหมคะ เออ กิน นางกินนะคะ กิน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  นางกินไก่ กินแล้วก็นอนนะ เดี๋ยวจะไปซื้ออาหารให้ อาหารไม่อดหรอกเบลล่าน่ะ อาหารดีๆทั้งนั้นเลย กินอกไก่มั่ง กินเนื้อล้วนๆนะ กินปลาแซลมอนนู่นดิ กินดีกว่าคนอีก ดูเบลล่า เบลล่าหนาวจนขนฟูเลยอะ <laughs> หางฟูหมดละ เบลล่า หางเธอฟูมากเลยนะ <laughs> เย็นใช่ไหมจ๊ะ <laughs> โอ้ยดูดูดู พาเบลล่ามาเดินออกกำลังกายนะคะ ขนนางฟู อากาศเย็นเนาะ ดูสิ ขนฟูไปหมดเลย สุดยอดเลยเบลล่าเธอ สวยงามมาก โอ้ยเอานกมาอีกแล้ว ตัวน้อยมาอีกแล้ว วันนี้ตัวนกตัวน้อย ไม่เอา สงสารเขา ขอไม่เอาไม่เอาเข้าบ้าน โอ้ย โอ้ย นาย โอ้ย เบลล่า <laughs> เอานกตัวน้อยมาอีกแล้ว ขยันจริงๆเลย สงสารเขา ฮะ เอานกตัวน้อยมา น่าสงสารจังเลย กินข้าวอิ่มแล้วก็ยังไปหาเหยื่อหนู มาเข้าบ้าน เดี๋ยวให้กินขนม เฮ้ย เก่งจริงๆ อืม